มันเสร็จสักทีครับผม quest โอ้โหทำเป็นอาทิตย์ตั้งแต่ผมกลับมาเล่นนะครับก็ในคลิปแรกก็มี เพื่อนๆมาบอกว่าเล่น MK47 หน่อยผมก็อยากจะลองอยากจะรู้ก็ทำ quest มาเรื่อยๆครับโอ้โหล่อหลายเป็นอาทิตย์เลยนะครับหลายวันเลยนะฮะกว่าจะได้มันมานะครับผม MK47 เอาเป็นว่าเราไปดูดีกว่าว่าคนดูจะแกงไหมมันดีจริงไหมไปรับชมกันเลยครับ
ก่อนจะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden เติมเกม บริการเติมเกมถูก รวดเร็ว ปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมเกม Call of Duty Mobile ราคาถูก ไว ปลอดภัย สามารถเติมได้ที่ Line แอด Golden เติมเกม มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง อยากเติมเกมถูก ไว ปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Golden เติมเกมเท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับ
มาครับผมก็แต่งมั่วๆซั่วๆฮะ ไม่ได้ไปดูของแต่งใครมาเลยนะครับเพราะว่าอยากลองแต่งเองฮะ จะได้แบบชินกับของแต่ง ฮึบฮึบ ไม่มีฮะ อาจจะไม่ได้ของแต่งที่ดีที่สุดครับแต่ก็พอเล่นได้อยู่ครับสำหรับผมนะ ผมยังไม่ได้เล่นนะอันนี้คือเกมแรกเลยนะที่ผมมาจับ MK47 เอ้ยโอ้โหมัน <laughs> มันดีดแปลกๆนะอันนี้ โอเค ผมลองแค่ในห้องซ้อมนะผมยังไม่ได้เล่นจริงเลยนะครับ เฮ้ย ไม่ได้ยินเสียงเดินสักหน่อยเหรอครับคุณพี่ มันไม่ได้ยินอะไรเลยฮะ ปีนไปไหนครับน้องลิงอ่ะ ไอ้ลิงอีกตัวหนึ่งเลย <laughs> ขึ้นไปทำไม ไอ้นี่ตัวหนึ่งปีนป่ายอีกแล้วไปครับ ค่อนข้างดีดเลยครับ คือตั้งแต่ลองในห้องซ้อมนะครับมันดีดเป็นแนวตั้งค่อนข้างเยอะนะ แต่ก็พยายามใส่ของแต่งแล้วคือมันดีดตั้งดีดซ้ายดีดขวา ดีดไปหมดนะครับ พยายามที่สุดแล้วนะโอ้ยไม่ไหว เดี๋ยว ฮึบ แต่ถ้าให้ลองเล่นใหม่อาจจะดีกว่านี้ผมรู้สึกว่าของแต่งอาจจะยังไม่ work เท่าไหร่นะครับ เฮ้ย อะไรเนี่ยผมเพิ่งเกิดเดี๋ยว ซัดเข้าไปครับ อือฮึ แล้วผมก็ไม่เข้าใจนะครับอันนี้ขอระบายหน่อย ไม่เข้าใจระบบ rank ของเกมนี้คือของผมเนี่ย rank ของผมเนี่ยมันยังไม่ขึ้น Marshal มันเหลืออีกตั้ง2 rank ใหญ่ๆนะครับกว่าจะขึ้น Marshal ซึ่ง ให้ผมไปเจอกับตี้ทีมอทำไม <laughs> คืออครับ ALL ครับ ผมจำได้เลยว่า clan นี้มันเป็น clan ที่โคตรจะโหดและเป็น clan รวมนักแข่ง นะครับผมให้ผมไปเจอ clan อ <laughs> ผมก็เอือดเลยสิครับ โอ้โห ขอร้องละ คือผมไม่ได้เก่งแรงผมก็ไม่ได้สูง ให้ผมไปเจอซะโหดร้ายเลย ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ บางตาก็บอทล้วน จนผมแบบต้องออกอะเพราะมันมีแต่บอทนะครับ แบบมันไม่ได้เล่นไปก็เท่านั้นนะ ก็เลยออกนะครับ ตานี้โอเคหน่อยคนเยอะหน่อย มาครับ เออฮะ อยู่ไหนเอ่ย ตอนนี้เรายึดได้แค่จุดเดียวครับ คนเหลือ182ครับผม เราปีนบันไดมาละ ข้างล่างครับ เข้าหัวไปเด้ มันยังพอมีคนเล่นบ้างครับ อาจจะไม่ได้เก่งเท่ากับแคนอ <laughs> คือ ขอเป็นคนทั่วไปอ่ะ ไม่เอาแบบแคนดังๆอะพวกนั้นอะผมสู้ไม่ไหวครับ ผมยอมครับ <laughs> ผมยอมครับ เจอพี่ๆเขาเนี่ย ผมตายครับผม ร้อยครับ ต่อให้ผมชินด่านหรือเล่นไปนานกว่านี้ ผมก็น่าจะสู้ไม่ได้ครับ ด้วยประสิทธิภาพของฝีมือของผมแล้ว ข้างหน้ามีที่วางครับสวย เฮ้ย ไอหมอนี่มายืนแอบทำไมครับไวร้อนนะ เรียบร้อย ฮะ บอกว่าตานี้ผมไม่ค่อยเห็นชื่อคนไทยเลยแฮะ นะครับ สวย ลงหลุมก่อนครับ มานี่ดิ เฮ้ย โอ้โห มันซิกแซกโคตรดี โอเคหนีก่อนครับ กระโจนมา อยู่ เอ้ย เดี๋ยวไวรอนอันนั้นอะไรแวบๆอะ <laughs> อะไรแวบๆเมื่อกี้ ไม่มีนะ ตอนนี้ กำลังจะมายึด Charlie 1 Charlie 2ครับ คนเหลืออีก157ครับผม เรียบร้อยครับดีวูฟ ฮะ แต่ว่าผมไม่ชอบอย่างหนึ่งนะ การที่จะต้องเล่น เจ้าตัว MK47 เนี่ย มันต้องมาเล่นกับหน่วยไอเนี่ย Engineer ซึ่งผมไม่ค่อยถนัด Engineer เล่นไม่เป็นนะครับ ถ้าผมจะชอบที่สุดอันดับหนึ่งเลยนะ นั่นก็คือในส่วนของหมอ เท่าที่ผมลองเล่นมา ผมรู้สึกว่าหมอเนี่ย ผมเล่นเข้ามือสุดแล้ว แต่ ถ้าเล่นบ่อย ผมเล่นไวรอนครับ เล่นแอดเซาเขาเรียกแอดเซาป่ะ แบบพวกนั้นอะพวกเล่นไวรอนอะไรเงี้ย แล้วก็แอดเซาเนี่ยผมเล่นแค่ไวรอนตัวเดียวด้วยนะ ไอตัวหัวแดงไม่ได้เล่นด้วยนะเนี่ยไอตัวเนี้ย รู้สึกว่าไวรอนอะเป็นตัวเดียวที่อยู่ในหมวดหมู่ของแอดเซาแล้วผมชอบที่สุด นะ ผมให้มากกว่าหมอแล้วกัน แต่หมอเนี่ยคือมันชิลไง มันเล่น play safe นะ ปืนเล่นง่าย SMG นะครับผมฮิวเลือดได้ฮิวเลือดได้ปะวะ มันฮิวเลือดได้นี่หว่า <laughs> ไม่ได้เล่นนะฮิวเลือดได้ ปู smoke แบบช่ำๆรีกระสุนรี smoke กันแบบ ลืมครับ ชุบเพื่อนไวอีกนะ แต่ว่า คนไทยหัวใจ carry ฮะไวรอนนะ <laughs> ฝึกจนได้อะจากที่ผมเล่นไม่ได้แล้วไวรอนอะ ผมฝึกจนได้อะ ข้างหน้านี้ยืนอยู่ตรงกำแพงเหรอ เหลืออีกแค่78คนเท่านั้นฮะ จะไหวหรือเปล่าจังหวะนี้ข้างหน้าไกลเกินนะ นี่ผมคุมสุดชีวิตแล้วนะ พลังที่ผมมีความสามารถที่ผมมีเนี่ยผมคุมสุดๆแล้วนะสำหรับปืน MK47 ตัวนี้ โอเคเหมือนว่าข้างหน้าจะมีรถนะ แล้วผมบึ้มไปก่อนเลย เปลี่ยนกระสุนแป๊บนึง เฮ้ยเดี๋ยวไอหัวแดง โอ้โห แม่งเอ้ย กระตุกกระตุก อ่าฮะ มันจะมีกระตุกบ้างครับโทรศัพท์เก่าแล้วฮะ อ่าฮะ ข้างหน้ามีรถ นี่เราตึมเฮ้ยได้คิวด้วยนี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ผมได้คิวจากปืนนี้ ข้างหน้าครับ ดีดจริงๆอ่ะ มันดีเหลือเกินแม่สาวน้อย MK47 อยู่ไหนเอ่ย อยากได้ตัวหัวขาวมากเลยอ่ะแต่ว่าผมสุ่มยังไงก็สุ่มไม่ได้นะครับ มันเหลือต้องเติมใช้เหรียญ 2,000 กว่าเหรียญแน่ในการสุ่มซึ่งไม่เติมแน่นอนครับ เรียบร้อยครับ เก็บตังค์ไว้สั่งแก๊สด้วย <laughs> สำหรับผมในวัยนี้นะครับ เมื่อก่อนอาจจะเติมเกมแล้วบอกโอ้โห จิกไม่ได้จิกเงินแม่หรอกก็คือแบบออมเงินจากไปโรงเรียนนะครับสมัยเด็กๆนะ ออมเงินจากไปโรงเรียนมาเติมบัตรทูมันนี่บัตร A-Cash สมัยนั้นใครรู้จัก ถ้า ผู้ใหญ่มาดูคลิปผมหรือว่าคนที่อายุ20น่าจะประมาณ20 25ขึ้นน่ะนะครับน่าจะรู้จักบัตร A-Cash นะฮะ เด็ก20ไม่รู้ว่ารู้จักไหมนะแต่ว่าผมว่าน่า25ขึ้นจะรู้จักแบบว่าเป็นบัตรการ์ดเมื่อก่อนบัตรการ์ดมันสวยมากครับบัตร A-Cash เท่าไหร่วะ19 บาท29 บาทนะสมัยก่อนผมก็จำไม่ได้นะเติมออดิชั่น เก็บเงินไม่กินหนมครับนั่งดูเพื่อนกินข้าวสมัยนั้น <laughs> ไม่ขอเพื่อนกินนะครับแค่นั่งดูเฉยๆเก็บเงินไว้เติมเกมนะครับผม สมัยนั้นก็ PBSF นะฮะเกมยิงปืน Xshot โอ้โหเข้าร้านเกมกันละนาวครับ เดี๋ยวนี้มันหมดยุคที่ผมอยากจะเติมเกมนะครับ skin มันสวยก็จริงครับแต่แบบ เฮ้ยสั่งแก๊สดีกว่า <laughs> หาข้าวมันไก่นะ หาแบบอะไรแซ่บๆก๋วยเตี๋ยวกินดีกว่า <laughs> หมดอารมณ์จะเติมแล้วผมเล่นเกมมาแบบ โอ้โหนานมากแล้วครับ ผมจำได้ผมเล่นตั้งแต่อนุบาลนะครับ อนุบาลน่ะ ซึ่งก็ประมาณ10 กว่าปีแล้วนะที่ผมเล่นเกมเกือบ20 ปีแล้วนะที่ผมเล่นเกมมาเนี่ยในชีวิตนะครับ พอแล้วครับ ไม่มีตังค์เติมเลยครับ <laughs> เติม Roblox พอ170 บาท120 บาทอะไรเงี้ยนะ เติมเอาง่ายๆซื้อแต่งตัวเท่ๆใน Roblox แค่นั้นพอ <laughs> พูดไปเรื่อยครับเพราะว่า MK47 ผมเล่นมันแล้วผมไม่ชอบอ่ะมันดีดอ่ะ อาจจะต้องไปแต่งใหม่นะครับสำหรับ MK47 นะ คลิปนี้ก็อาจจะไปเรื่อยหน่อยเพราะว่าผมไม่ค่อยชอบปืนผมก็เลยพูดไปเรื่อย <laughs> ไม่เกี่ยวอะไรกับปืนนะเพื่อนๆก็ดูปืนไปแล้วก็ฟังผมบ่นไป ผมไม่ชอบมัน นะครับตอนนี้ปืนที่ผมชอบที่สุดน่าจะเป็น K437 นะหรือไม่ก็เป็น K416 นะครับแล้วก็ M7 อะไรพวกนี้ผมชอบแต่อันนี้ไม่ชอบดีดรูปแดกอะไรมาเป็นม้าเลยโอ้โหพยศจ้ะก็ประมาณนี้นะครับผมก็ชนะไปได้นะครับ68 คิวนะครับถ้าเจอคนเยอะหน่อยก็ไม่ค่อยถึง100 คิวครับถ้าเจอบอทเนี่ยถึง100 คิวแน่นอน <laughs> โอเคประมาณนี้พูดมากแล้วบ๊ายบายจุ๊บๆ